ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์ที่ไหนเนาะ
ขันน้ำมนต์
อยู่ไหนเนาะ
ขันน้ำมนต์เด้อแม่มาเทียบร่างแล้วโซ่มาเด้อ
มาเทียบร่าง
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์อยู่ไหนครับ
ขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์
น้ำมนต์เด้อ
อยู่ในขันน้ำมนต์
เลขอยู่ในขันน้ำมนต์อ๋อ ยังไม่ได้ทำเลย
อย่าพึ่งบ้ายแล้ววะ เอาอันนั้นกันเอาอันนั้นกัน
เดี๋ยวรอดูนะครับผม นะครับร่างบอกว่าตัวเลขนะครับน่าจะอยู่ในขันน้ำมนต์นะครับรอก่อนนะครับ
มาพูดกัน
หลบไม่ได้ เดี๋ยวมาผูกกันนะครับ
ปากกาโต้คนก็จะหายคือถึงใครเขาคือหู
ประกาศแล้ว
อยากมา
เป็นเลข7ครับผมแน่นอน ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ลองเบิ่งก่อน เพราะว่า มันจ่อมโพดเนาะมันไม่โพด
เห็นเลข7บอกอย่างไงเด้อพี่น้องเด้อของแท้ ข้างหลังอย่าเพิ่มเด้อข้างหลังเด้อ
เหลืองเนาะอย่าหมดว่าเลขเก่าเด้อพี่น้อง ตัวไหนเนาะ เลขสี่มีตัวไหนครับผม
ผมมีไม้ติดตัวนะครับเวลาเว้าเนี่ย ก็บอกค่อยๆกระซิบพอได้ยิน ก็ได้เว้าดังนะครับ
อยู่หมองเก่าเลยพี่น้อง เพราะไม่ ผมไปบ่มาเลย
มันเด็กเก่าเขาอยู่เนาะ
ครับแม่
มันเด็กเก่าเขาอยู่
เลขเก่าครับ
มันก็พันในเด็กใหม่มันยังเป็นเด็กเก่าจับอยู่
อ๋อ
มันเป็นเด็กเก่าจับอยู่
ไปบ่มาเลย
บอกว่า
อยู่คือเด็กเก่าอยู่
เลขเก่าศูนย์ศูนย์สิมาคือเก่าเนาะ
มันเป็นเด็กเก่าจักสิจับว่าเป็นใหม่หรือเป็นเก่า
เลขเก่า
ว่าเป็นเด็กเก่า
เลขเก่ากับ0830แล้วบางหนึ่ง
มันเป็นเด็กเก่าอยู่
เอาไปทำคุณก่อนเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งเลข
แต่มันเป็นหกแต่อยู่กลางเขียนเชียนกลางบอกมันเป็นเลขหกบอก
มันเป็นเลขหกแม่
เลขหกอยู่กลางมันเห็นดำดำบอกแดงๆ
ครับ ครับเป็นดำๆอยู่เป็นดำๆอยู่กลาง
เป็นเลขหกนะบอก
เป็นดำๆอยู่กลางกลางเทียนนะครับ หกเป็นหกบ่ เป็นหกเนาะ เป็นหกเป็นหก เป็นหกเนาะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เดี๋ยวเด้อนะครับพี่น้องเราเห็นเป็นตัวไหน คือคนเนี่ยประเทศเนี่ย
แนวใดเว้าแนวใดก็ว้าวออกมาให้มันหูแจ้ง
เหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นผู้หญิงนั่งอยู่นะรูปเทียนน่ะ นั่นเนาะเออนั่นออกจากกันแล้วน่ะ นั่นเหมือน ผู้หญิง
ผู้หญิงบอก
เออรูปเทียนเหมือนผู้หญิงนั่งเลย
แล้วเขามาแต่ทางใดของใดอยู่ทางใดก็ว้าวมาให้มันแจ้งตัว
มันจะบู มันจะหนาว
หนาวหนาวอยู่กันหนาวก็จะเว้าให้มันหูนั่นมันหู มาเสียใดเสียบ่ใดมาก็ มาก็มันดีมันงาม มันมีบักแสบแนบบ่
ฮะ
มันมีบักแสบแนบบ่
บักแสลมเนี่ย
ตัด
ฮะ
คือหยังก็
สิมาสั่งมาแป้งให้เพิ่นอยู่บ่ตัว
คืออย่างเนาะแสดงเนี่ย
โอ้บักแสบแนบบ่
บัวครับ
บ่ฮู้ครับ
บักแสลมเนี่ย
อย่างเนาะเจ้าพ่อ
บักแสบแนบ
จุฬามณี
เขา แจ้งจอกเว้ากันไงแม่ลูกบักแสบแนบ โอ้บ่
บัวครับ
บักแสบแนบแจ้งจอกเว้ากันไงแม่
เนาะ
อยู่ตาใหญ่อยู่ตาใหญ่
ฮะ
โทรศัพท์
แจ้งจอกเว้ากันไงแม่บักแสบแนบแหม
โทรศัพท์บ่
โทรศัพท์
คือโทรศัพท์บ่
อ๋อโทรศัพท์สแลบแนบโทรศัพท์
อ๋อ
อิหยังครับ
ทางนั้นอย่างเนาะทางนั้นเอือกเอือกแค่เนาะ ทางนั้นเอือกเอือกแค่เนาะทางนั้นเนาะ ดูก่อนดูก่อน
เองบ่ถือก็เฮ็ดเอาเอง
ดูขันน้ำมนต์เด้อนะครับแคปไว้นะครับผมขันน้ำมนต์เป็นตัวไหน
เดี๋ยวขันน้ำมนต์บัวใดตัวใดล่ะ
โอ้ตัวใดก็เบิ่งบ่ออกเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
ไอ้ขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ได้ตัวใดบ่เนี่ย
ตัวไหนเนาะเบิ่งเอาเด้อครับ เบิ่งไหนเนาะเบิ่งบ่ออกเด้อบ่ที่นี่ เอาพี่น้องเบิ่งเอา
ตั้งแต่มัน หมุนไปมัน
ฮะ
คล้ายๆมันย่อยมันดันไปมันก็
บ่ มึงบ่ออกเนาะ
เออเบิ่งออก มันแต่มึงตอนแรก
อยู่ในอันดำๆนี่นะครับนี่นี่นี่นะอยู่ในนี่เนาะตัวเลขอยู่ในตัวเลขอยู่ในนี่
ครับ
ในกับตัวนี้ในกับอันนึง
เลขหยังล่ะ สีหา
สี เลขสีแม่นเลขสีไทยบ่ครับนี่เลขสีไทยในกับนี่นะเนี่ย
บ่ฮู้ว่าเลขหยังดอก
ฮะ
พากันเบิ่งเพิ่น
อันนี้สีอะไรเบกอันนี้สีไทยบ่
เอา เนี่ยบ่ออกบ่แม่น
ฮะ
แนวนั้น
อันนี้น้อยเนี่ยอันนี้น้อยนะอันนี้น้อยเนี่ย
ตัวเล็กตัวเก่าแล้วนี่
ตัวนี้หมุนหมุนเอาละครับเด้อแคปแล้วหมุนเอา หมุนดูเอา
เขาเบิ่งจังได๋จังเป็นเลขสีเลข
อันนี้สีอาราบิกอันนี้สีไทย
เอามีสีอาราบิกสีไทยอีกได้ เอาว่ากันไปเด้อครับพี่น้องเด้อ
แล้วแต่ใครจะมองเห็นคุณนายน้อยเห็น คุณนายจิรวุฒิเห็น738
เออนั่น
นี่นะครับแล้วแต่คนเห็นนะครับ
เดี๋ยวแต่คนเห็นจังหวะแล้วเนาะ
แล้วแต่คนเห็นนะครับ แล้วแต่คนเห็นนะใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์มานะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อน
ครับใครเห็นคนไหนมาคอมเมนต์มาเลย บางคนก็เห็น738เอาเขาหมันนะครับคุณหมันเอาแม่ตีให้ แม่หมันบ่เอาแม่ตีเบิ้งแม่เอาแม่ตีเบิ้ง
แม่หมัน
เอาเบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง บางคนก็เห็น378 478
แคปเลยนะครับแคปเลยแคปเลยแคปเลยนะครับ
35357ไหมคะ
357ครับแล้วแต่ใครเห็นเด้อ
57
357
ตรงกันกับแม่ล่างที่เข้าพิธีแม่ล่างนี้เลย
ข้างล่างเห็นเป็น
357นะคะ
บางคนก็เห็น357นี่คอมเมนต์ก็เห็น357 537ลองหมุนดูสิ ลองหมุนดูหมุนได้ไหม
ค่ะหมุนก็ได้หนูว่าเทียนมันเกาะกันแล้วมันน่าจะไม่แตก
เลขสีไทย
เลขสีไทยบ่
ใช่ใช่เลขสีไทย
ไทยกับเลขอาราบิกไง
ไม่ชี้เลยตรงไหน
ก็นี่ไงสีอาราบิก
เออสี
ก็นี่ไงสีไทย
สี่ห้า
อันนี้ก็สีอันนี้ก็สีอันนี้สีอาราบิก
เออเนาะแคปแคปแคปครับแคปแคปเลยพี่น้อง
ถูกต้องด้วยนี่
สี่สี่ห้า
สี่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 
ตองซีบ่
สองสี่นี่ก็สี่สี่สี่
ใช่
นี่น่าจะเป็น4กับ5ไหมตรงนี้
สี่กับห้านะ
4กับ5เนาะเป็นเลขอาราบิกเลขไทยอะไร
นี่เลขห้า
ห้า
ตัวนี้คือเลขห้าตัวนี้คือเลขสี่
สี่ห้า
เออสี่ห้า
สี่สี่ห้านี่ก็
สี่สี่ห้า
สี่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 ห้า
สี่สี่ห้าสี่ว่ะ
ตัวไหนครับ
454แล้วอันนั้นตัวเลขอะไรนั่น
454บ่
จ้ะ
อ๋อ 5 5 4 4 4 4 5 4 5 4
อันนี้เลขอาราบิกกลับหัว อันนี้ก็เลขห้าอันนี้ก็เลขสี่สี่ห้าแต่ตัวนี้คือสี่สี่ห้า
ตัวไหนก่อนครับ
สี่
4 4 5 5 4 4
5 5 4 4จ้า
อ๋อครับ
แต่ว่าตัวนี้แน่เห็นชัดเจนเลยนี่
อืม
เป็นโตตรงเลย
ได้เห็นตัวไหนก่อน
นี่0เอ้ย9 9 1 5
915เอาตามนั่นเอาตามย่ายนะ
4 5 4
หาสี่
หาสี่
นี่5 4เจ๋งเลยนี่
915กับ54
915ก็หาสี่
เอาอันนี้เห็น
เอา
ฮะ
แน่นะมึงนั่นน่ะเมื่อกี้ยัง
เดี๋ยว ขอถ่ายหน่อย
เห็นนั่นนั่นนั่น
ไหนไหน
นี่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 
เดี๋ยวเผื่อ FC เขาจะได้แคปดู
นี่9นี่1นี่5นี่5นี่4
เอา
เจ๋งเลยน่ะเจ๋งเลย
โอ้เจ๋งเลยว่ะ
เจ๋งเลยน่ะแม่เห็นชัด
นะครับ ตรงนี้นะครับผมเด้อนะครับ ตรงนี้นะครับ
นี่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 
ตรงไหน
นี่นี่บังเงาบังเงา
เอออ๋อ
เออนี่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 9นี่นี่
แคปหน้าจอไปเลยนะครับผม
ก็นี่5นี่4
เอาแป้งมาทานหน่อยที่ตรงนี้คนเห็นบ่ที่ว่าเห็นที่แรกเห็นตรงนี้เนาะ
จ้าตัวนี้เจะแม่คนบอก
เจ้าแม่คนเห็น0057บ่
จ้าเจ้าแม่คนเห็น057แต่ตัวนี้ยายเห็นนี่
ยายเห็น
ชัดเจนเลยนี่
ยายเห็นอะไรเอาผู้หมานนี่คนไหนก่อน
9
นี่คนหมานเอาแป้งมาทาเอาแป้งมาทาเอานี่เนาะขอเป่าสามทีพูดเลย อะไรเนาะเขียนอะไรน้อยเนาะ
เอาจังไหนเนาะมานี่เนาะ
มาจากไหนเนาะ
มาเมืองเด้อมาเมืองเด้อบัดนี้มาเมืองเด้อ
มาเมืองเด้อนะครับ
นี่ชัด
เจ้าแม่
ชัดเจน
เจ้าแม่จุฬามณีให้เราเด้อว่าที่นี่
จุฬาแม่แม่แม่เอาดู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 เอาทาแป้งเสร็จดูเอา
เพิ่นให้ผู้ชายลูกเพิ่นไหวผู้หญิงลูกแม่ตะเคียนเพิ่นให้ผู้ชายลูก
เด้
นะครับผม
กันได้ซื้อชุดที่
พาอาศัยน้ำได้มือนี่
อ่อนมาให้ยาวเลย
จะได้ดวงได้ดังเด้อ
เดี๋ยวต้องดูปีนออกสิมาหาหลายๆปัน ไปเด้อมึงเด้อมึงเด้อ
เห็น คนเดินมาเห็นแต่เห็นจัดจัด กันเก่านี่นะตัวว่า
เอา
อ้าวเมืองบัดเมือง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 
เอาย้ายเบิ่งย้ายคนนี้
นี่ตัวเก่ายังอันนี้
ตัวเก่าเก่าเตี่ย
จ้าจ้า
เมือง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 
ตัวไหนล่ะกับตัวเก่าอ่ะ
915
915
915แล้วก็54
915กับ54
กันมาเสียไปเบิ่งเลยนี่นี่นี่เก้านี่หนึ่งนี่เจ็ดอันนี้ห้านี่ห้านี่สี่
โอ้นี่มันแนมเบิ่งมันเป็นเจ็ดได้ชุด
นี่โมเมนเจ็ดโมเมนนี่ต้นนี้ต้นนี้เจ้าแม่เพิ่นไหนแน่บ่เห็นน้องเพิ่น
เจ้าแม่เพิ่นให้057เจ้าย้ายเห็นนี่915กับ54
มันหาชัด
ครับ
หาชัดหาชัด
อ้าวมีกระดาษใหญ่ๆเขียนได้ไหมทีนี้
ห้าชัดครับห้าชัดเลยครับ
ขอกระดาษเขียนได้เลยนะครับ5ชัดเนาะ
ห้าชัดครับห้าชัด ในสายตานะครับห้าชัด ห้าชัดจริงๆนะครับห้า
นะครับพี่น้องนะครับดูเอาเด้อนะครับผมส่วนอยู่ในขันน้ำมนต์ก็ดูเอาวิเคราะห์เอานะครับ เห็นได้แค่นี้นะครับ มี057 915 45แล้วก็037นะครับ ก็เป็นการรำนะครับ บวงสรวงรำถวาย ชัดไหมครับผมเห็นชัดไหมครับ057แน่นอน กว่าขาแอด คือว่าชัดเนาะนะครับผม ชัดไหมครับผมชัดไหมครับ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อถ้าภาพไม่ชัดเจนนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดเจน มาอีกแล้วนะครับผม บ้านแล้วก็กล้องมาเอาดิ
อยากกลับบ้าน
พี่
พี่น้องเพิ่นมา พี่น้องเพิ่นมาพอกัน
ไม่ชัดค่ะเข้ามาใกล้ใกล้
มาใหม่นี่คืออะไร
คุณยังเขามาจำอะไร จำไม่ได้กัน ใช่ คุณเป็นผู้ชาย ขาด